ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีเบื้องหลังปฏิทินของทางช่องสามของเรามาให้ชมกันนะคะ เดือนแรกเลยค่ะ เดือนมกราคมนะคะ แล้วก็ธีมปีนี้นะคะก็คือ วี อาร์ Channel ทรี
ใช่ค่ะ เปิดเดือนมกราคมด้วยคู่นี้เลยค่ะ โป๊ปเบลล่าค่ะ คอนเซปต์เสื้อผ้าหน้าผมนั่นก็คือ modern street แล้วก็ simple เรียกว่าแฟชั่นแบบจ๋าๆเลยค่ะ
โอ้เบลล่าแต่งหน้าแบบว่า
แฟชั่นมาก
แฟชั่นมากเลย
มีการถ่ายทั้งแบบเดียวแบบคู่นะคะ สาวเบลล่านี่เมื่อกี้เราเห็นแต่งหน้าดูแปลกตาเลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนโป๊ปค่ะ พูดได้คำเดียวค่ะหล่อ
ว่า
<laughs> ทั้งคู่บอกว่าบรรยากาศการถ่ายทำเนี่ยราบรื่นดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ปีนี้ปฏิทินเนี่ยไม่มีขายแจกเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศการถ่ายทำจากทั้งคู่
ค่ะ
แล้วก็ความขี้แกล้งที่น่ารักมากๆของทั้งคู่กันค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นคอนเซปต์เอ่อ
Street
street modern simple ค่ะ
Modern แล้วก็ Simple นี่ก็เป็นซิมนะฮะเฮ้ยซิมเฮ้ย
ซิม <laughs> อาจจะดูแบบแปลกตานิดนึงค่ะ
อืม ใช่ครับ พวกผู้หญิงนักแสดงหญิงก็จะแบบแต่งหน้ากันแบบแฟชั่นมากๆเลย
ก็จะเป็นลุคที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่ ครับแต่รุ่นรุ่นแบบผมก็อาจจะเคยเห็นแล้วจากโปรเยโปรเยนะฮะ
คือคุณพี่แบบไม่เข้าใจแฟชั่นเลยอะถ่ายง่ายค่ะเพราะว่าคือเหมือนคอนเซปต์ทุกอย่างมันชัดอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อโอเค สบาย
ทีนี้พอถ่ายปุ๊บก็แบบแป๊บแป๊บเดียวแล้วก็เอ้ยรูปอยู่เลย
ใช่ครับ
อาจจะมีแบบเกร็งนิดหน่อย
ไม่นิดอ่ะไม่นิดอ่ะนอนนี่สั่นคือ เป็นไรวะ
คือแบบไปเล่นท้องมาแล้วแบบโอ้ต้องมานอนเกร็งอีกอย่างนี้
เบลเป็นไง เออ
พี่โป๊ปคือเออไม่ช่วยไงไม่อืมคือแบบลงน้ำหนักไม่ได้เลยแบบ
นิ่งมากเอาเหรอไม่ช่วยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ก็เลยต้องเกร็งเอาเอง
น่ารักอ่ะอืมน่ารักจังเลยอ่ะอันเนี้ยอะไรเงี้ยจะจะเปิดของเราตลอดเลย
เอ้า อืมเปิดค้างเอาไว้ก็ได้
ไม่ เปิดค้างเพราะว่าหน้านั้นคือเขาจะไว้วางข้าววางอะไรเงี้ย
เฮ้ย
แก้วน้ำแก้วอะไรอย่างเงี้ยของคนอื่นเขาก็จะแบบไม่อยากให้เปิดของเราก็
โอ้โห เยี่ยมไปเลย
ว่าใช่ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับปฏิทินของช่องสามปีนี้นะครับนักแสดงทั้งหมดยี่สิบสี่คนนะครับทุกคนก็มี character ที่แตกต่างกันไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากเอาไปไว้ในบ้านด้วยนะครับผมครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ